ระบบ JT Super Touch 4 ระบบไม้กั้นแบบคีย์การ์ด สามารถสั่งเปิดได้ในระยะที่ไกลกว่า เครื่องทาบบัตร RFID ความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ ไกลกว่าด้วยเทคโนโลยีอ่านบัตรระยะไกล มีระบบ Photo Sensor ป้องกันไม้ตีรถ สะดวกกว่าสแกนบัตรโดยไม่ต้องลดกระจก ระบบ JT Super Touch 4 อีกหนึ่งระบบที่ทุกโครงการควรใช้ JT Solution and Consult ศูนย์รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยครบวงจร